สวัสดีครับ อยากไปหาดิ เจอเลยต้องมาละ ชลบุรีคิดถึงนาราอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปตอนไหนบุ๊ ทำไมมันขึ้นเตือนว่า สามทุ่มฝนจะตกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า ติดตามท็อปตั้งแต่ชิงช้าสวรรค์ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่า มันขึ้นแจ้งเตือนผมว่าสามทุ่มฝนจะตก บางทีก็ไม่ตกนะแต่ว่า ของผมคือแบบ ตกตลอดเตือนปุ๊บตกเลยแต่จริงๆผมจะบอกพี่เทนเก็บของไว้ตลอด ซึ่งวันนี้ไม่บอกหรอกผมหมั่นไส้พี่เทนพี่เทนทำสายชาร์จแบบผมหาย สะดุด ไปดูเน็ตตัวเองนะครับไม่ใช่เน็ตผมแล้วแหละ ไปเติมเน็ตเจ้าคนเด้อ หัวใจอ๋อผมแจ้งเร็วแล้วไหมครับ <laughs> สวัสดีพี่เอกคนหล่อสวัสดีครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ อยากกินกระเพาะปลา เลยฝากน้องซื้อ อยู่ซีคิวแถวไหนก็แถวซีคิวไง <laughs> อยู่ซีคิวจะให้อยู่แถวอ่าปากช่องได้ไงนะครับ <laughs> มีงานที่สกลครับ สกลนคร จะกินอะไรผมฝากน้องซื้อกระเพาะปลาแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ เจอกันหน้าเวทีนะครับเชิญครับผม มาหน้าเวทีเลย แต่อีกไม่นานก็คงจะเริ่มทำการแสดงละ ไม่ช้าไม่นานนี่แหละ เต็นท์มีที่นั่งไหมครับ <laughs> มีที่นั่งหน้าเวทีเลยครับ เว้ยหน้าหน้าเวทีเลยฟังลำ ชิมานั่งอย่างหลังเวทีครับบ่ได้ดอก มาเบิ่งหมอลำก็ต้อง ที่เท่านั้นครับ ใช้ไม่อร่อยที่สุดเกาะรั้วแดงใช่ครับต้องเกาะรั้วแดง ต้องเกาะรั้วแดงเลยถึงจะม่วน สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เมื่อคืนใส่ชุดใหม่วันนี้ก็จะใส่ชุดใหม่อีกชุดหนึ่งนะ จะใส่ชุดใหม่อีกชุดหนึ่งเพราะว่าตัดชุดใหม่มาสองชุด วันนี้คนที่ระเบิดเยอะมาก บางวันก็ไม่มีคนไลฟ์เลยมันขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ บางวันเน็ตแบบสัญญาณดีทุกคนก็แบบ อยากไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับนะทุกคนอ่ะ วันไหนเน็ตมันไม่ดีก็เออนั่นแหละตัวใครตัวมันเลย สวัสดีครับคุณหล่อคิดถึงพี่ท็อป ซีไดโน่ชุดใหม่อาทาเบิ้งครับแม่ทาเบิ้งเลยครับ การไปเจอไม่ทำให้หายคิดถึง เหมือนไลฟ์แข่งกันเลย จะแข่งอะไรล่ะครับ คุณคิดไปเองหรือเปล่า เองหรือเปล่า มันไม่ใช่จุดประสงค์ของทุกคนเขาก็อยากไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับเขาทั้งนั้นขอบคุณของขวัญนะครับ ชุดใหม่เมื่อวานที่ผมใส่ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหม ผมก็ว่าสวยที่อ่านเก่งมาก ขยันไปหาผ้ามาตัดชุดให้จริงยอม ครับเอาจริงชุดใหม่ผมที่แบบว่ายังไม่ได้ออกมาใส่เยอะมากเลยนะ ผมพยายามแบบอยากเปลี่ยนชุดร้องเพลงใหม่ทุกไลฟ์สดเลยครับ อยากให้แฟนๆได้แบบว่า ซื้อบัตรเข้าชมไลฟ์สดระเบียบแล้วเนี่ย ได้เห็นอะไรที่แบบ แปลกใหม่ขึ้นบ้างนะครับสำหรับตัวผมนะก็มีส่วนช่วยได้แค่นี้จริงๆซึ่งเพราะว่าเวลาที่อยากเปลี่ยนเพลงอยากเปลี่ยนกลอนเต้ยเงี้ยมัน มันมันหลายปัจจัยเนาะอาจารย์ดนตรีก็ไม่ได้แกะแค่กลอนเต้ยผมคนเดียว ศิลปินหลายๆคนก็ต้องแบบอยากเปลี่ยนแปลงอะไรให้แฟนคลับได้ดูเนี่ยผมก็เลยเออสิ่งที่น่าจะสะดวกแล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับผมคือ การนี่แหละเปลี่ยนชุดนี่แหละให้แฟนคลับเข้ามา ชมไลฟ์สดก็พอได้แบบ ได้ดูได้เก็บวิดีโอได้เก็บภาพ อ่า การใส่ชุดใหม่ๆของผมไปลงในสื่อต่างๆเนี่ยครับ ให้เขามีความรู้สึกคุ้มค่าซึ่งการตัดชุดชุดหนึ่งสำหรับผมอ่ะ ก็ไม่ใช่ราคาถูกนะ ราคาการตัดชุดผมครั้งนึงก็คือหลักหมื่นอยู่นะครับทุกคน หลักหมื่นนะก็ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถลงทุน ตอบแทนแฟนๆได้ก็ ก็ยินดีครับ ตั้งแต่ผม ตัดชุดร้องเพลงมาผมยังไม่เคยขายชุดเลย จริงตั้งแต่ตัดชุดร้องเพลงแล้วก็ตัดชุดลำมาเนี่ย ผมไม่เคยขายชุดลำแล้วก็ไม่ขายเคยไม่เคยขาย อุปกรณ์ทำมาหากินของผมเลยสิ่งที่ผม นำไปสานต่อคือให้ให้ก็คือให้เลย ให้ทุกคนแบบที่เขาอาจจะไม่มีอย่างเงี้ยก็เอาไป ไปสานต่อไปทำมาหากินกันต่อเพื่อให้เขาเกิดรายได้กันนะครับ ชุดเพชรยังมีชุดใหม่อีกไหม ชุดเพชรมีชุดใหม่เยอะมากเลยครับผมบอกให้เลยว่าชุดเพชรมีอีกเป็นสิบชุดอ่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าพี่เทนจะขยันเย็บ ให้ผมหรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะพี่เทนก็ทำงานหนักเหมือนกันพี่เทนไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเลขาผมอย่างเดียวนะครับพี่เทน ต้อง ตั้งเวทีต้องขึ้นฉากเวทีที่ทุกคนเห็นฉากเวทีแบบสวยอลังการต่างๆผ้าบนเวทีอ่ะ คือเขาเขาเป็นคนทำนะพี่เทนอ่ะเขาเป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่ไม่ได้ทำคนเดียวแต่หมายถึงเป็นสมาชิกหนึ่งในนั้นนะครับ การที่แบบว่าจ้างคนอื่นเย็บ ก็ก็เย็บก็เย็บได้แต่ว่าใจผมก็อยากให้พี่เทนเป็นคนทำอยากให้พี่เทนได้รับรายได้ตรงนี้นะครับ กะว่าจะไปบ้านต้องเมื่อวานปีนี้พลาดเลยคนเยอะมากครับ ตั้งใจอ่าน เพราะว่าตอนพี่สมัยพี่เรียนมหาลัยอ่ะ ทุกครั้งที่พี่มีสอบอ่ะ พี่ก็ผมพี่พี่พี่ก็ไม่เคยอ่านหนังสือเลย <laughs> อาจจะพูดทำไมเนี่ย เราใจดี ก็ไม่หรอกครับเพราะว่า ชุดต่างๆชุดเพชรต่างๆส่วนมากเป็นพี่ๆแฟนคลับตัดให้คนที่ใจดีไม่ใช่ผมนะผมจะบอกให้ คนที่ใจดีคือ พี่ๆแฟนคลับ ที่ตัดให้ผมมากกว่า เอาหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะที่แบบว่าแฟนคลับหลายๆคนหรือใครบางหลายๆคนที่ตัดชุดให้ศิลปินเนี่ยเขาก็แบบว่าเออจะชอบแบบว่า ตัดให้คุณใส่นะคุณต้องใส่คนเดียวเท่านั้นห้ามให้คนอื่นใส่เนี่ย แบบนี้ก็มีแต่ว่าโชคด้วยความโชคดีของผมคือพี่ๆแฟนคลับทุกคนน่ารักมากการที่ผมขออนุญาต นำชุดเก่ากล่าว <laughs> นำชุดเก่าผมผมเนี่ยไปมอบให้น้องๆคนอื่นทุกคนก็ยินดีมากๆคือผมมีจุดประสงค์ที่ดียังไงแฟนคลับก็เห็นด้วยนี่ถือว่า น่ารักแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ให้น้องๆไปเขาก็ หลายๆคนก็เอาไป เขาก็เอาไปใช้ประโยชน์อะเนาะทุกคนเนาะ ชุดชมพูหล่อชุดชมพูหล่อมาก มีแต่สีแบบหวานๆอย่างนั้นเลย นี่ขอบคุณกระเพาะปลาจากน้องป๊อปครับ
ไม่สดเหรอ
เออ คนไลฟ์สดเยอะมากหลังเวทีอะ
อะไรนะ
วันนี้เน็ตมันดีเหรอทำไมทุกคนถึงไลฟ์สดพร้อมกันเยอะจัง
ไม่รู้อะดูหนัง เออก็เน็ตได้นะ
ได้กินกระเพาะปลาแล้วทุกคน น้องป๊อปซื้อมาฝาก เฮ้ย พีคสุดไม่ใช่กระเพาะปลา ไปจับ ผมให้น้องซื้อมาให้ ขอบคุณหมาน้อยครับ พี่ท็อปได้จัดฟันใสหรือเปล่าจัดอยู่ครับ นี่ เป็นคนที่ซีเรียสเรื่องสุขภาพ ฟันและการยิ้มมาก ก็เลยจำเป็นที่ต้องจัดฟันแล้วก็ดูแลฟันตลอด ไม่อยากทำวีเนียร์นะครับไม่ใช่ว่าการทำวีเนียร์ฟันมันไม่ดีนะแต่ว่า คือหมอไม่แนะนำให้ทำให้ทำวีเนียร์เพราะว่าฟันเรามันโอเคอยู่แล้วอย่างนี้นะ หมอว่าฟันสวยอยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องทำ <laughs> กระเพาะปลากี่โมง ฟักมันไว้ผมจะฟักมันไว้ตรงนี้เผื่อมันจะกลายเป็นอ่า กระเพาะปลาให้ผม เล่นที่บ้านพุทธาไม่ได้ไปเลย ฟันสวยจ้าคุณค่ะ ก็คือเป็นคนฟันเรียงอยู่แล้วนะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าเคยจัดฟันตอนสมัยเรียนมหาลัยมาแล้วแต่ว่าเป็นฟันแบบ ใส่ฟันเหล็กอะครับ แต่ว่าผมใส่ไม่ได้ผมหงุดหงิดมากเลยถ้าเป็นฟันเหล็กอะ ไปจับมืออ้าย อู้สวัสดีน้องเต้าหยองอยู่คนเดชครับ หนูปิดไลฟ์แล้วเหรอเมื่อกี้อะ นะมีคนมาแอบเปย์เราแล้ว น้องเต้ามาเปย์ผม หนูที่เต็นท์มีอะไรกินไหมอ่ะ ไอจะได้ไป ไปเลาะๆเละๆแถวเต็นท์หนูอ่ะ น้องมาเปย์อ้าย ไม่มีเลย โอ้เอ็นดูจัง งดกินแล้วครับโอเค งดกินมื้อเย็นแล้วน้องอ่ะแต่ว่าอ้ายต้องกินอยู่อ้ายยังต้องกินอยู่ตอนนี้ ทุกคนผมจะเล่าอะไรให้ฟัง
สมควร ขอบคุณกำลังใจอ่าแรงใจนะครับจากพี่จากน้อง
วันนี้ผม ดีใจแล้วก็มีกำลังใจมากในการรำเพราะว่า
ชาว พี่น้องบอสินพี่น้องแฟนหมอลำ
ณขณะนี้เจ้าภาพยังไม่เปิดงานเลยเพราะฉะนั้นผมก็จะได้ขึ้นประมาณ
นะครับหลายๆสถานที่กับมือนี้ เดินทางมาเป็นกำลังใจ
ตีสามครึ่ง
ระเบียบวาทะศิลป์
รำถึงแค่ตีห้าเต้ยลาเห็นไหม
ในสำหรับคำพูดนี้กันนะครับ
ใช้เวลารำแค่แบบ
เอาละพี่น้องครับช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่จะทำการแสดงนะครับของระเบียบวาทะศิลป์กันแล้วนะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้องไว้นำกันแล้วกันครับผู้สินค้าและกิจกรรมนะครับวันนี้จากกลุ่มบริษัทที่การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทะศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ได้นำสิ่งดีๆเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะครับชาว
ประมาณสามฉาก สอง อืม อย่าให้ตกเลยครับอย่าให้มาตกที่นี่เลย
กันในสนุกวันนี้นะครับ
หนึ่งคือหมอลำก็ลำบาก
เอาฝากพี่น้องไว้นำกันแล้วกันครับผู้สินค้าโบสเป็นเจ้ายาสีฟันดานี่นะครับสูตร Double Action
สองคือสงสารเจ้าภาพ เอาจริงการที่คุณจ้างหมอลำไปเนี่ย
นะครับปากหอมสดชื่นทันทีนะครับพี่น้องผู้ใดมีปัญหาในของปากครับเอาไปใส่กันลองเบิร์เดอร์
แพงนะ ไม่ใช่ว่าวงผมจ้างแพงนะแต่หมายถึงว่า ค่าใช้จ่ายในการจ้างหมอลำแบบหมดเยอะนะครับ
นะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่นะครับ
การที่แบบฝนตกก็คือเจ้าภาพก็ฟิลนะ
มีของเราไปมีสองแบบด้วยกันครับดาลี่สูตร double action ปากหอมสดชื่นทันทีดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาฟันขาวสะอาดสดใสแบบธรรมชาตินะฮะสองแบบผลิตภัณฑ์นะครับจัดจำหน่ายพี่น้องนะครับ
อืม รวมหก
gift set ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
จะซดน้ำฟังเสียงซดน้ำนะ
นะครับสำหรับยาสีฟันดาลี่นะครับฝากปีฝากน้องไว้นำนะวาทศิลป์ฝากไว้โดยเฉพาะยาสีฟันดาลี่ทั้งสองส่วนสองแบบนะครับกับดาลี่ไวท์เบกกิ้งโซดาพร้อมกับดาลี่สูตร
หนึ่งสองสาม อืม
double action
อร่อยมาก
ปากหอมสดชื่นทันทีฟันขาวสะอาดสดใสแบบธรรมชาติต้องผลิตภัณฑ์ยาสีฟันดาลี่ทั้งสองส่วนสองแบบปากหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบางมือ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่ต้องหิวข้าวตามผมเนี่ย
สุดหลาย นะครับบางมือพี่น้องค่ะยังบ่ให้ได้เข้าใจกติกา
เยาวาเด้อ เยาวาเด้อ
ยังบ่ได้ไปส่งฝากกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
เยาวาแอบเขาของพวกไปตักเข่าเด้อ
หนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อลุ้นโชคทองไปด้วยกันนะครับ พร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนเป็นยาสาม
ต้องมีคนแอบไปตักข้าวในห้องครัวบ้างเลยเนี่ย
ครับพี่น้องเป็นไข่ว่าสบายฝากไว้น้ำกินหอดผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนนะครับอันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อพกติดบัตรติดเงินติดรถติดล่าพี่น้องเดินทางไปใส่กระตามแต่รู้สึกว่าไม่สบายปวดหัวม่วงเก่าหรือว่าจะเป็นไข้เป็นไข้เป็นหวัด
ผมบอกเลยเนี่ย งั้นบอ สารภาพมาเดี๋ยวนี้ มาเสนอว่าเรียนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกันนะว่า
นะครับฝากพี่น้องไว้กับผลิตภัณฑ์
มันคือก๋วยเตี๋ยวแท้ไอ้เสีย
เจนเม็ดยาสามชั้นเป็นไข้ไม่สบายคิดถึงดีคอเจนยาสามัญประจำบ้านพี่น้องซื้อพกติดบัตรติดเงินกันไปได้สำหรับผลิตภัณฑ์ยาดีคอเจนครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์วิกซองและวิกซองโกรอันนี้น้ำยาทำความสะอาดของน้ำพี่น้องเด้อวันนี้นะฮะซื้อหนึ่งแพ็กเกจหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพี่น้องได้หุ้นต่างๆรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากวิกซอ
เอ็นดูจัง เดี๋ยวไปตักข้าวเด้อ ใส่กับสตาร์ทมอไซค์เลยดิ ใส่สีมีเกียว
น้ำยาทำความสะอาดคราบของน้ำต่างๆว่าจะเป็นคราบรอยดำนะครับคราบที่บ่พึงประสงค์ที่ก่อให้เกิดเชื้อโรคมากมายพี่น้องวิกซอไปใส่นะครับมื่อนี้ซื้อแล้วก็ได้หลายขวดแห้งพี่น้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุ้มสุดคุ้มจากวิกซอไปดูได้เลยที่บูธผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอืยากฝากพี่น้องกันเอาไว้นะสำหรับผลิตภัณฑ์วิกซอนะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะหนึ่ง
อืม เห็ดหอม เห็ดหอมเลย อ ม
gift set นะครับได้ของสมนาคุณอีกมากมายจากผลิตภัณฑ์วิกซอของเรานะครับพร้อมกับทางด้านของนะครับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานฝากพี่ฝากน้องไว้กันแล้วกันนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านเกษตรทั่วไปมีจัดจำหน่ายมีให้น้องกันนะสำหรับปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานครับพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับเอาไปใส่ลงปุ๋ยเต็มสูตรของเรานะครับได้ผลิต
ไม่โยนนาน อืม อิ่มแล้ว ไม่อิ่มก็แปลกอะเนาะ อิ่มมาถูกแล้ว แต่ไม่อิ่มมาสิแปลก อ้าย สดชื่น รู้สึกมีแรง แซ่บครับ วันนี้ไม่ร้องเพลงเลยเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องครับ เราจะพามาเปิดงานก่อนเดี๋ยวจะออกไปทำการแสดงไง เติมพลังจริงมีพลังละ อิ่มเลย ซีเอฟชุดได้ไหมคะอ้าย อ้ายสั่งชุดมาเยอะมากเลยมันสั่งผ่านทาง TikTok มัน ร้อยกว่าบาทก็ได้สั่งมาเป็นสิบชุดเลย เงียบๆเพราะว่าเจ้าภาพเขามันมีเวทีอยู่ตรงกลางข้างหน้าครับเป็นเวทีกิจกรรมเขา ซึ่งถ้าเกิดไม่รื้อเวทีตรงนั้นออกคนหน้าเวทีอ่ะแฟนคลับหน้าเวทีจะไม่สามารถมานั่งชมได้ตรงนั้นนะครับ จะเสียพื้นที่ไปเยอะมากทางทางกรรมการวัดก็เลยจะจะรื้อเวที ตรงนั้นออกนะครับ ก็เลยจะรื้อตรงนั้นออกเพื่อจะให้คนได้นั่ง นะครับ ทุกคน ชอบงานต่างจังหวัดไปซอดแจ้งใช่ไหม แต่ผมผัดชอบงานในกรุงเทพที่ไม่ได้ซอดแจ้ง แล้วแต่ความชอบนะ คนดูอยากซอดแจ้งเออจริงๆถ้าซอดแจ้งก็ไม่ติดซอดแจ้งก็ดีอย่างหนึ่งไม่ไม่เหนื่อยมากมีเวลาพักผ่อน ลงมาเวทีก็มีเวลานั่งเวลาเอนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นงานแบบ กรุงเทพต่อให้ไม่ได้เลิกซอดแจ้งได้แต่ต้องขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาก็เหนื่อยเหนื่อยเท่ากัน